แม้ว่าสหรัฐอเมริกา จะเป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า มากที่สุดในโลก แต่ในเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ยอดขายรถยนต์กลับเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน คืออยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น คัน มากกว่ายอดขายรถยนต์ภายในประเทศของไทยทั้งปี แต่ยอดขายสะสมใน สิบ เดือนแรก ก็ยังต่ำกว่าช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน ถึง สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำให้มียอดขายสะสมในปีนี้ อยู่ที่ สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นสี่พัน คัน จากการรายงานของสำนักข่าว Bloomberg โดยในภาพรวมจากข้อมูลของบริษัทที่ให้บริการด้านข้อมูลการตลาดที่ CarDebuts ใช้บริการอยู่ ค่ายรถยนต์ที่มียอดขายมากที่สุดในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาก็คือ Toyota Motor ที่มียอดขายมากกว่า สองแสน คัน เพิ่มขึ้นจากปีก่อน แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วย American Honda ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน กว่าคัน ส่วน Hyundai Kia และ Subaru ค่ายรถยนต์ที่ไม่ได้รับความนิยมในเมืองไทย กลับมียอดขายสูงที่สุดเป็นอันดับ สาม และ สี่ ตามลำดับ อย่างไรก็ตาม ข้อมูลที่นำเสนอนี้ไม่ได้รวมยอดขายของบางค่ายรถยนต์ เช่น General Motors และ เอฟ ซี เอ ซึ่งล้วนแต่มีรถยนต์รุ่นที่ขายดีในอันดับต้นๆของอเมริการวมอยู่ด้วย ไม่ว่าจะเป็น Chevrolet Silverado จี เอ็ม ซี Sierra Ram Pickup ซึ่งค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่เหล่านี้ไม่ได้เปิดเผยข้อมูลยอดขายในแต่ละเดือนอย่างเป็นทางการ ในแง่ของแบรนด์รถยนต์ Toyota ยังได้รับความนิยมสูงสุด ตามมาด้วย Honda Subaru Hyundai และ Kia ใน ห้า อันดับแรก ซึ่งไม่มี Ford ใน สิบ อันดับแรกเลยด้วยซ้ำ แต่เมื่อมองในเรื่องของรุ่นรถยนต์ที่ขายดีที่สุดแล้ว ถือว่าไม่เกินความคาดหมาย เพราะรุ่นรถยนต์ที่ขายดีที่สุดในเดือนตุลาคมและ สิบ เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบ ก็ยังเป็นรถกระบะยักษ์ Ford F-Series รถยนต์รุ่นที่ขายดีที่สุดในสหรัฐอเมริกา ติดต่อกันยาวนานถึง สี่สิบสาม ปี ซึ่งในเดือนตุลาคมเพียงเดือนเดียว Ford จำหน่าย F-Series ไปได้ถึง เจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม คัน นำห่างที่สองอย่าง Toyota ราฟ โฟร์ เกือบเท่าตัว ตามมาด้วย Honda ซี อาร์ วี Toyota Camry และอันดับ ห้า Toyota Tacoma รถกระบะขนาดกลาง เช่นเดียวกับ Toyota Hilux ในเมืองไทย และอีกหลายประเทศทั่วโลก ในขณะที่รถกระบะปิกอัพขนาดกลางอันดับหนึ่งของยุโรป อย่าง Ford Ranger อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบสี่ มียอดขายเพียง แปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า คัน น้อยกว่า Toyota Tacoma เกือบ สาม เท่าตัว แต่นั่นอาจจะเป็นเพราะ Ford หยุดจำหน่าย Ranger ในอเมริกามานานหลายปี และเพิ่งเริ่มกลับเข้ามาทำตลาดอีกครั้งเมื่อราว สาม ปีก่อน รวมถึงกลุ่มลูกค้าในสหรัฐอเมริกา นิยมรถกระบะขนาด full size มากกว่า ซึ่ง Ford F-Series ก็ผูกขาดตลาด ชนิดที่เรียกว่าตลอดกาลก็ว่าได้ ทำให้ Ford ไม่ได้มีความกังวลแต่อย่างใด เพราะคู่แข่งโดยตรงอย่าง Toyota Tundra มียอดขายเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คัน น้อยกว่า Ford F-Series ถึง เจ็ด เท่าตัว ในเดือนตุลาคมที่ผ่านมา แต่อย่างที่ได้เกริ่นไปข้างต้น ยอดจำหน่ายนี้ไม่รวมรถยนต์จากบางค่าย ที่มักจะถูกรวมอยู่ใน ห้า อันดับแรก ทั้ง Chevrolet Silverado จี เอ็ม ซี Sierra Ram Pickup ซึ่งยอดขายที่สะท้อนความเป็นจริง จะเป็นยอดขายรวมทั้งปี ที่จะมีการเปิดเผยออกมาอย่างเป็นทางการจากทุกค่ายรถยนต์ในต้นปีหน้า พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ